ค่ะก็สำหรับสายท่องเที่ยวสายแคมปิ้งนะคะที่อยากจะท่องเที่ยวแบบมีความสุขแบบเต็มที่นะคะก็ลองดูว่าไอเดียรถบ้านก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเรานะคะยังไงถ้าอยากจะเที่ยวทั่วไทยด้วยกันก็ติดตามเราด้วยนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพึ่งครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณสิงห์ค่ะ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่ตลิ่งชันนะครับ มาเจอรถคันหนึ่งสวยงามมากทีเดียว มีที่นอน มีห้องน้ำ มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมายเลยทีเดียว วันนี้เลยต้องมาหาคุณพึ่งครับ
ค่ะยินดีค่ะค่ะ
คุณพึ่งครับ อยากทราบถึงว่าแรงบันดาลใจอย่างไรในการที่เราทำรถ camper ครับ
ค่ะก็โดยพื้นฐานเราอ่ากับแฟนนะคะก็เป็นคนชอบกางเต็นท์อยู่แล้วค่ะก็กางเต็นท์มาได้ สี่ห้า ปีแล้วพออายุเริ่มเยอะขึ้นก็รู้สึกว่าเออ
อืม
<chuckles> ต้องหาตัวช่วยแล้วเพราะว่ากว่าจะกางกว่าจะเก็บอะไรต่างๆมันค่อนข้างอ่าเหนื่อยนะคะแล้วก็เรามีเวลาพักแค่แบบเสาร์อาทิตย์ดังนั้นเนี่ยอยากได้แบบไปเที่ยวเลยพักไม่ต้องใช้เวลาในการจัดเตรียมพวกอุปกรณ์ก็เลยเป็นที่มาของการอยากทำรถบ้าน
มีความสะดวก อืม อ๋อแล้วทีนี้เราได้มีการดีไซน์หรือเราวาง
นะคะ
concept ของรถไว้ว่ายังไงบ้างครับ
ก็ตั้ง concept เลยโดยการทำการบ้านก่อนนะคะเพราะว่าเราก็ดูหลายๆช่องหลายๆคลิปใช่ไหมคะก็ยังแบบไม่ได้ตกผลึกอะค่ะว่าจะเอารถคันใหญ่คันเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คุยกันสองคนแล้วก็มานั่งทำข้อสรุปอะค่ะว่าจะเอารถแบบไหนซึ่งได้ข้อสรุปมาว่าเราไม่อยากได้รถใหญ่มากเพราะว่าจะดูแลยากก็เลยมาเป็นตัวรถตัวเล็กนะคะหลังคาเตี้ย
อืม อืม อืม
แล้วก็มีการทำออกแบบว่าอยากให้เหมือนบ้านเคลื่อนที่จริงๆก็คือมีห้องน้ำมีครัว
อืม
มีที่นอนนะคะแล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆที่สามารถใช้ชีวิตในรถได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นการทำวาง
อืม
concept แล้วก็เอา concept เนี้ยค่ะไปให้ช่างเขาดำเนินการ
และทีนี้วิธีการ search ข้อมูลอย่างเช่นเราดู YouTube หรือเรา search หาช่างนี่เรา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 มองดูยังไงครับ
โอ้ตอนหาช่างนี่ทำการบ้านแบบหลายเดือนมากนะคะแบบดูทุกช่องทางดูของคุณสิงห์ดูหลายๆยูทูบเบอร์นะคะที่ให้แรงบันดาลใจแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำรถนะคะซึ่งก็ไปสะดุดตากับฝีมือของช่างน้องน้องต้นนะคะที่บางบอนห้านะคะที่เขาจะเน้นพวกงานไม้งานแนววินเทจก็เลยมาลองคุยกับน้องเขาดูนะคะแล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีมากกับเรานะคะว่าโจทย์เราเป็นแบบนี้จะต้องทำยังไงเพื่อให้มันลงตัวมากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมาลงเอยกับที่น้องต้นบางบอนซอยห้าค่ะ
อืม อืม โอเคครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมคงอยากจะเห็นแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูรถกันนะคะ ค่ะ โอเค วันนี้ก็มาแนะนำนะคะ รถที่เราใช้ทำรถบ้านนะคะ เป็นรถ โตโยต้า รุ่นแกรนด์วากอนนะคะ ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ เป็น น้ำมันใช้น้ำมันนะคะ เบนซินค่ะ แล้วก็เหตุที่เลือกใช้รถ โตโยต้า แกรนด์วากอนนะคะ ก็คือเป็น โตโยต้า รุ่นเล็กนะคะ เข้าตรงนั้นตรงนี้ได้สะดวกนะคะ แล้วก็ตัวระบบเกียร์เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ เพราะว่าตอนตัดสินใจก็คือสะดวกในการปรับความเร่งความเร็วหรือว่าจะขึ้นเขาอะไรต่างๆนะคะ
โอเค
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาดูในรถกันนะครับ
ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาพาผู้ชมดูภายในรถของเรานะคะ โอเค
ตั้งแต่แรกเลยนะครับ
อ่า อันนี้คือเป็นด้านในนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นด้านหน้าหัวเก๋งนะคะ
อ๋อครับ
อ่า ค่ะ
ก็เป็นเกียร์แมนนวลเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเกียร์แมนนวลค่ะ
ขับสบายๆ ดูแลง่ายนะครับ
ใช่ ค่ะ
อ่ะ เรามาดูในส่วนแรกกันเลย
ค่ะ ก็ในส่วนแรกนะคะ ก็ออกแบบเป็นในส่วนของการเก็บของ แล้วก็ใช้สำหรับการปรุงอาหารขนาดเล็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกปรุงกาแฟหรือว่าต้มมะม่วงมาม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เบาๆนะคะ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นจัดส่วนตัวเตรียมอาหารได้ด้วยกาแฟได้ด้วยในยามเช้าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเป็นการแบบปรับพื้นที่ตรงนี้ให้ใช้ประโยชน์ได้เยอะที่สุดนะคะ แล้วก็อย่างอันนี้จริงๆข้างล่างเนี่ยทางช่างนะคะ เขาทำเป็นลักษณะเป็นฝาปิดข้างล่างไว้อะค่ะ แต่ว่าพอเราใช้ของที่แบบสูงๆ เราก็ขยับตัวนี้ขึ้นมาวางไว้ข้างบนนะคะ
อ๋อสามารถที่จะปรับระดับได้อ่า
ได้ได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะวางของชิ้นเล็กหน่อยก็ใช้ฝาปิดได้ค่ะ
โอเค อ่ะ
โอเคค่ะ
ทีนี้ในส่วนต่อมาล่ะครับ
ค่ะ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นตรงเคาน์เตอร์นะคะ อันนี้ตั้งใจไว้จะวางตัวกระติกน้ำแข็งนะคะ
อ๋อ
ซึ่งตอนนี้ยังชั่งน้ำหนักอยู่ว่าจะซื้อแบบเป็นตู้เย็นไปเลย หรือว่าจะเอาเป็นตู้แช่แข็งธรรมดานะคะ ตู้น้ำแข็งธรรมดา อ่า อันนี้ก็จะเป็นลิ้นชักนะคะ เอาไว้ใส่ของพวกกระจุกกระจิก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ช่างนะคะ อันนี้ก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกำลังจะออกเดินทางไปที่ราชบุรีนะคะ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ออกทริปนะคะ
อืม
โอเคค่ะ เดี๋ยวส่วนข้างล่างนะคะ ขออนุญาต ส่วนข้างล่างค่ะ จะไว้เป็นที่วาง power box นะคะ กล่องไฟ ตอนนี้ไปสั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สิ้นเดือนหน้าน่าจะได้นะคะ แล้วก็ระหว่างนี้ก็ทางช่างเขาทำเป็นกล่องเก็บของเอาไว้ก่อน ก็เป็นกล่องอเนกประสงค์อะค่ะ ก็ใส่พวกอุปกรณ์เครื่องมือช่างอะไรต่างๆได้หมดเลย
อืม
ตอนนี้เราก็ใส่พวกถุงทาร์ปถุงอุปกรณ์นะคะ โอเค
เตรียมมืออาชีพเลยนี่ครับ
<chuckles> นะคะ อันนี้พวกอุปกรณ์ที่เรากำลังจะเตรียมไปออกแคมป์นะคะ แล้วก็ส่วนสำคัญของรถคันนี้นะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ โจทย์สำคัญคือทำรถบ้านเราต้องการห้องน้ำนะคะ เพราะว่ากางเต็นท์มา สี่ห้า ปีนี่ลำบากมาก ถ้าเกิดตอนกลางคืนต้องลุกไปห้องน้ำนะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้เข้ามาดูข้างในนะคะ อันนี้เป็นบานสไลด์นะคะ ห้องน้ำ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องน้ำเคลื่อนที่ของเรานะคะ ก็เป็นห้องน้ำขนาดเล็กนะคะ ที่สะดวกนะคะสำหรับรถขนาดเล็ก โดยที่ก็มีในเรื่องของตัวอ่างล้างมือ อ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็จะมีพวกสายอาบน้ำนะคะ สายฝักบัว แล้วก็ สายชำระนะคะ ข้างในถ้าแพนเข้าไปก็จะเจอตัวโถชักโครกเคลื่อนที่นะคะ ก็เป็นโถชักโครกเคลื่อนที่ขนาดใหญ่นิดนึง เพราะว่าต้องการความสะดวกสบายในการใช้นะคะ
โอ้โฮ เยี่ยมเลยนะครับ นี่พื้นก็เรียกว่าให้น้ำออกได้สะดวกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
และสามารถอาบน้ำได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ สำหรับส่วนภายนอกด้านหน้านะคะ ก็ตกแต่งเป็น อ่า น่ารักน่ารักสไตล์ เอ่อ เป็นผู้หญิงแบบวินเทจนิดนึงนะคะ ก็จะมีพวก อ่า ตัวแขวนอุปกรณ์นะคะ เพราะว่าเวลาเราไปออกทริปเนี่ยค่ะ มันจะมีตัวแขวน แขวนหมวก แขวนกุญแจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ออกแบบเป็นให้มีตรงนี้ใช้พื้นที่ได้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็มีวางพ็อปเล็กๆน้อยๆของเรานะคะ เป็นลูกสาว <laughs> ค่ะ
<chuckles>
แล้วก็อันนี้เป็นประตูห้องน้ำก็มีการ์ดน่ารักน่ารักนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูภายในด้านห้องห้องนอนนะคะ ก็ของเราออกแบบเป็น สอง ฟังก์ชันนะคะ ก็คือเป็นฟังก์ชันที่สามารถเป็นที่นั่งเพื่อพักผ่อน take view ได้นะคะ
อืม
กับถ้าเกิดเราจะนอนเราก็สามารถปรับเป็นที่นอนได้นะคะ เดี๋ยวเบื้องต้นดูภาพรวมก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปสาธิตเรื่องของอ่าตัวเตียงนอนให้ดูนะคะ ก็จะมีตรงนี้ก็วัตถุประสงค์ก็จะใช้ได้ทั้งเป็นเรื่องของอ่าอุปกรณ์แต่งหน้านะคะของสาวๆนะคะ ตอนนี้เราก็ decorate เป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักไปนะคะ ก็โจทย์เวลาเราไปออกแคมป์นะคะ เราจะไม่มีที่วางแก้ว ก็เลยขอให้ทางช่างอะค่ะ เขาช่วยออกแบบตัวที่วางแก้วไว้ให้นะคะ
อืมครับ
เวลาเราวางแก้วน้ำอะไรต่างๆก็จะสะดวกกับเรานะคะ ส่วนของผ้าม่านนะคะ อันนี้ก็ทางช่างทำให้นะคะ เป็นผ้าม่านผ้าฝ้ายนะคะ ธีมสีก็จะไปทางสีเดียวกันนะคะ เป็นเขียว อ่า เข้มๆอ่อนๆสลับกันนะคะ
อันนี้ก็ดูง่าย ๆ แต่เก๋ดีนะครับ เพราะว่าซ่อนภายในภาพเรียบร้อยเลยแต่
ใช่ ค่ะค่ะ
ทีนี้มาดูในส่วนของ อ๋อ นี่ที่หัวนอนนี่จะมีสวิตช์มีปลั๊กอะไรให้เรียบร้อยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ ก็จะมีปลั๊กไฟอยู่ สอง จุดนะคะ ก็คือด้านท้ายรถนะคะ ก็จะมีทั้งตัว อ่า ส กดสวิตช์ปลดปิดไฟนะคะ แล้วก็ไฟระบบไฟที่รองรับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม อ่า ปั๊มน้ำนะคะ สำหรับตัวน้ำอ่างล้างมือตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาสาธิตการ อ่า กางที่นอนนะคะ ก็เดี๋ยวเรา อ่า ขยับโซฟานิดนึงนะคะ โอเค ก็เราจะมีไม้เป็นตัว เอ่อ ฐานรองรับตัวเตียงอีกทีหนึ่งนะคะ อ่า โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำด้านนู้นนะคะ โอเค โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมีตัวอุปกรณ์ช่วยผ่อนแรงนะคะ เป็นมอเตอร์ในการดึงแผ่นไม้นะคะ เราซ่อนมอเตอร์ไว้ใต้เตียงนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีช่องในการ service ได้นะคะ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราก็วางฐาน โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราจะปรับ ในการดึงแผ่นไม้นะคะ เราอาจจะต้องออกแรงช่วยเขานิดนึงในตอนช่วงต้นนะคะ แล้วก็เราก็กดปุ่มมอเตอร์นะคะ มอเตอร์ก็จะดึงนะคะ อันนี้ก็คือดึงแผ่น แผ่นเตียงนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เราก็จะได้แผ่นเตียงที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ปรับโซฟาของเรานะคะ ให้มาอยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็ดึงแผ่นเล็กลงมานะคะ โอเค อันนี้เราก็จะได้ที่นอนของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ
พอจะทราบเมื่อปูแล้วนี่มีความกว้างความยาวประมาณเท่าไหร่ครับ
โดยคร่าวๆนะคะ ถ้าเป็นด้านนี้ค่ะ จะประมาณร้อย ร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ แล้วก็ด้านนี้เนี่ยประมาณร้อยห้าสิบ ความกว้างนะคะ
อ๋อ
ประมาณร้อยห้าสิบ ก็สามารถนอนได้พอดี เพราะว่าวัดจากขนาดของแฟนนะคะ ที่ความสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบ เราก็จะมีระยะให้นอนสบายๆได้
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูท้ายรถกันครับ
ค่ะค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูส่วนของท้ายรถกันนะคะ โอเค อันนี้เราก็เปิด โอเคค่ะ ส่วนท้ายรถของเราตอนนี้ก็จะออกแบบเพื่อทำฟังก์ชันครัวนะคะ ก็ทางด้านนี้ด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นลิ้นชักสองชั้นนะคะ ก็จะมีพวกอุปกรณ์แคมปิ้งนะคะ
อื
อ่า โถกาแฟ
ม
แก้วน้ำ ช้อนนะคะ จานชาม ที่เราจะใช้ในการออกแคมป์นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็อันนี้ของช่างก็ทำเป็นแบบแกนสลักนะคะ ไม่ได้เป็นรางสไลด์ ก็จะต้องออกแรงนิดนึงเวลาใช้งานนะคะ แต่ก็สะดวกอยู่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเตาเป็นเครื่องมือเครื่องครัวได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ ใช่ค่ะ มีพวกช้อนนี้พร้อมออกทริป
เราสามารถจะดึงชั้นนี้ออกได้อีกทีใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อก็จะเป็นซ่อนสองชั้นนะครับ
ใช่เป็นช้อนสองชั้นค่ะ
แล้วส่วนด้านนู้นนะครับ
โอเค เดี๋ยวส่วนด้านนู้นนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นในสองส่วนนะคะ ก็คือถ้าเกิดตรงนั้นมันชิดเบาะไปก็เลยไม่อยากใช้เตาแก๊สแบบเปิดไฟทำครัวนะคะ ก็เลยให้ช่างเขาออกแบบตัวฐานตรงนี้ออกมานะคะ เราสามารถวางเตาแก๊สแล้วก็ปรุงร้อนได้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะดึงออกมาได้ได้ไกลนะคะ เพราะว่าด้านบนเนี่ยเรามีตัวที่เรียกว่า อ่างล้างมือใช่ค่ะเอาไว้ทำครัวได้นะคะ
อ่างล้างมือใช่
ก็เดี๋ยวลองเปิดดูนะคะว่าระบบน้ำเป็นไงบ้าง
อ๋อแล้วก็จะมีสวิตช์เปิดมอเตอร์ไว้ที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ <chuckles> อันนี้เป็นครั้งแรก อันนี้น้ำก็จะประมาณนี้นะคะ
ก็เอาไว้ใช้
ใช่ค่ะ
โอเค
โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับตัวระบบน้ำนะคะ อันนี้ก็ใช้งาน เดี๋ยวรอให้เขาระบายนิดนึง
โอ้โหผมดูแล้วรถคันนี้ค่อนข้างน่ารักมากนะครับแล้วก็เป็นเหมือนกับเกิมวินเทจนิดๆก็จะมีสไตล์เป็น
ค่ะขอบคุณค่ะ
two-tone ด้วยเนาะน่ารักดีแล้วก็จะมีสไตล์เป็นแบบคาวบอยเล็กๆด้วยซ้ำไป
ค่ะใช่ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เอ๊ะคุณเพื่อนครับอย่างนี้เราใช้เวลาในการดำเนินการประมาณเท่าไหร่ครับ
เอ่อ นับ ถ้าเกิดนับเวลาที่เราเอารถไปให้ช่างใช่ไหมคะ เราเอารถไปให้ช่างประมาณช่วงหลังสงกรานต์นะคะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดได้รถมาก็ประมาณสักช่วง อ่า ปลายมิถุนายนนะคะ
ครับ
ดูระยะเวลาอาจจะดู ดูเยอะประมาณสัก สอง เดือนนะคะ
อืมครับ
แต่จริงๆเนี่ยเผอิญว่าช่วงที่เอาไปเป็นช่วงหน้าฝน ช่างทำงานได้
อืม
ได้ได้ลำบากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่างก็พยายามจะเก็บให้เราได้เร็วที่สุดนะคะ
ลำบาก ใช่ครับ
ก็ใช้เวลาโดยรวมๆประมาณ สอง เดือนที่เอารถไปไว้ที่ช่างนะคะ
ทีนี้ในส่วนของเอ่อส่วนของงานไม้หรือทางส่วนของห้องน้ำนี่เราใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็คุย สโคป คุยเนื้อหาเขียนรายละเอียดต่างๆให้ช่างไปนะคะ ว่าเราอยากได้ฟังก์ชันอะไรบ้าง ก็รวมทั้งหมดเนี่ยแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ถ้าเกิดเป็นส่วนงานไม้ในรถทั้งหมดยังไม่รวมห้องน้ำนะคะ อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น บาทนะคะ แล้วก็ส่วนของห้องน้ำเนี่ยช่างตีที่แบบสอง
อืม
สองหมื่น บาทนะคะ
อืม
ก็ถ้าเกิดส่วนของห้องน้ำเนี่ยจะไม่รวมตัวชักโครกแค่นั้นเองค่ะ นอกนั้นช่างเขารวมไว้ให้หมดเลย
โอ้โฮทีนี้พอเราได้รถมาแล้วเรามีความประทับใจยังไงบ้างครับ
จริงๆอ่ะ อ่ ตั้งแต่เราตั้งใจจะทำเรื่องรถบ้านนะคะเราก็ฝันโดยตลอดแล้วก็พอเราเอารถไปไว้กับช่างก็จะคุยกับช่างโดยตลอดแล้วเราก็บอกช่างว่าอยากได้รถไวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นความแบบเหมือนเรารอคอยเขาอะค่ะพอเราได้รถมาใช่ไหมคะก็ประทับใจเพราะว่าเราไปดูควบคุมการทำกับช่างอะค่ะเกือบทุกอาทิตย์เพราะว่าไม่ได้ไกลกันมากใช่ไหมคะ
อืม อืม
ก็เอามาใช้แล้วก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ได้ฟังก์ชันอย่างที่ที่เราอยากได้นะคะก็เดี๋ยววันนี้จะเราไปลองใช้จริงนะคะเพราะว่าเป็นวันแรกที่เราจะไปกางเต็นท์แล้วก็ออกแคมป์
อื ม คุณพึ่งครับ แล้วปีนี้ตั้งใจว่าจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ โอเคค่ะก็ plan เป็น plan ที่วางไว้ก่อนที่จะแบบมีรถอยู่แล้วอะค่ะก็อยากจะไปทริปยาวๆนิดนึงนะคะเพราะว่าปกติเราจะไปแค่หนึ่งวันสองวันหนึ่งคืนอะไรประมาณนี้ค่ะก็ทริปยาวๆที่เราตั้งใจจะไปก็คือไปโซนอีสานนะคะช่วงประมาณสักเนี่ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าวันเดือนสิงหาเนี่ยค่ะน่าจะไปโซนอีสานแล้วก็ปลายปีก็เป็นแผนปกติเราจะไปเหนือค่ะขึ้นไปทางเอ่อ
อืม อืม
น่านเคยไปน่านมาครั้งหนึ่งประทับใจมากก็เดี๋ยวจะลองเอารถเราไปวิ่งดูค่ะ
อ๋อ สวยงาม อ่า เอาละครับท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ มีอะไรคุณคอมเมนต์เข้ามาเราทั้งสองได้ตอบนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เราทั้งสองต้องขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณพึ่งครับผมครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ